สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหวีดร้องกลางพิธีนางรำถวายแม่ย่านางเรือตะเคียนโบราณชูเลขเด็ด3นิ้ววันที่14มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่วัดเจริญราษฎร์รังสรรค์ซึ่งนางรำในหมู่บ้านกว่า13คนได้ทำพิธีรำถวายให้แม่ย่านางเรือแม่ตะเคียนทั้ง6ลำอายุกว่า200ปีซึ่งระหว่างที่คณะนางรำไร่รำมีหญิงสาววัยกลางคนมาเซ่นไหว้พร้อมหวีดร้องใครถูกแม่ย่านางเรือเข้าสิงจากนั้นได้เดินว่ายเรือทั้ง6ลำก่อนจะชูเลขเด็ด3ตัวเขียนเด่นชัดก็คือ359ให้ผู้นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีแม่ค้านำมาจำหน่ายรวมกว่า10แผงพร้อมกันนี้ได้มีการเขียนเลขเด็ดต่างๆไว้หลายตัวอาทิเช่น246 256 236ตลอดจนผู้คนที่นำแป้งฝุ่นมาโรยตามส่วนต่างๆของเรือพร้อมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายหาเลขเด็ดพากันได้หลากหลายอาทิ35 57นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านที่ถูกรางวัลงวดที่แล้วจำนวนหลายรายที่มาบริการเจ้าแม่ตะเคียนทั้งคอยยกดอกไม้ที่มีคนมาบูชาออกเมื่อเต็มแล้วคอยถวายสำรับน้ำอาหารข้าวหวานและในกลางดึกคืนนี้จะมีการส่งแม่ย่านางเรือทั้ง6ลำเพื่อขอโชคลาภอีกซึ่งเลขเด็ดของแม่ย่านางเรือตะเคียนโบราณทั้ง6ลำก็คือหมายเลข359 246 256 236 35และ57นะคะฟังอีกครั้งนะคะ359 246 256 236 37และ57นะคะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ